มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ต้องการคำตอบต้องการการเยียวยาเช่นเดียวกันนะครับกรณีที่ มีผอ.โรงเรียนท่านหนึ่งนะครับไปปวดท้องแล้วก็ไปโรงพยาบาลปรากฏว่าถึงขั้นผ่าตัด
ค่ะ อืม
แล้วก็กลายเป็นกระทบต่อการใช้ชีวิตของเขาอย่างมาก
เรียกว่าวินิจฉัยผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลย
ผิด ครับ
ค่ะ
เป็นกรณีที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลานะครับไปผ่าตัดด่วนให้คนไข้ คือวินิจฉัยว่าลำไส้รั่ว
อืม
แต่ปรากฏว่าพอผ่าแล้วไม่เจอลำไส้รั่วแต่อย่างใด
ค่ะ โอ้โฮ
นะครับหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยผู้ป่วยเนี่ย เดิมเนี่ยเขามีโรคประจำตัวเป็นโรคไตอยู่แล้วนะครับและพอปรากฏว่าไปผ่าตัดเขาไปหาลำไส้รั่วแล้วไม่เจอเนี่ยไปกระทบต่อการรักษาโรคไต
ค่ะ ใช่กระทบต่อการใช้ชีวิต
นะฮะ อย่างมาก นะครับ
อืม
ล่าสุดนะครับทางรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ของโรงพยาบาลนะครับออกมาขอโทษต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วก็ระบุว่าพร้อมจะช่วยเหลือเยียวยารวมถึงการเตรียมทบทวนปรับปรุงทุกกระบวนการรักษาไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยนะครับไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันครับคุณผู้ชมครับเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับเขาโพสต์เรื่องราวนี้ฮะวินิจฉัยผิดชีวิตเปลี่ยน เหตุการณ์เกิดขึ้นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ยะลานะครับสามมกราคมหกเจ็ด
อืม
เขาไปโพสต์ Facebook เล่าชีวิตของเขาหลังจากที่เกิดอาการปวดท้องไปโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยเขาวินิจฉัยว่า น่าจะลำไส้ทะลุ
อืม
ต้องผ่าตัดด่วน
ด่วนเลยอะ
ด่วน ปรากฏว่าเข้าห้องผ่าตัดปุ๊บ มันไม่ได้ลำไส้ทะลุนะฮะ ซึ่งผลที่มันเกิดขึ้นก็คืออย่างที่ได้เรียนว่าเขาเป็นผู้ป่วยไตอยู่แล้วนะครับ ปรากฏว่าการผ่าท้องของเขาเนี่ยมันไปกระทบต่อการรักษาโรคไตวายเรื้อรัง
ค่ะ
เรื่องนี้ก็เลยถูกส่งต่อแล้วก็ถูกวิจารณ์หนักทีเดียวในโลกออนไลน์นะครับ
คือไม่สามารถติดต่อขอความรับผิดชอบเรื่องนี้กับใครได้เลย
ครับ
หลังมีการโพสต์เรื่องราวดังกล่าวในโลกออนไลน์ไปนะคะ ถึงจะมีการติดต่อมา
ครับ
ต้องเป็นข่าวเหรอ ถึงจะมีการเยียวยานะ
อย่าให้เกิดอย่างนั้นเลยนะครับ
อย่าให้เกิดแบบนี้เลย เพราะว่าวินิจฉัยผิดในชีวิตเขาเปลี่ยนจริงๆคุณผู้ชม อย่างที่คุณดีบอกปัญหาก็คือเรื่องของการรักษาหลังผ่าตัดด้วยละหนึ่ง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้วิธีการล้างไตหน้าท้อง
ครับ
พอผ่าตัดไปปุ๊บเปลี่ยนจากล้างไตเป็นฟอกไตอ่ะ
คือปกติล้างไตหน้าท้องเนี่ย แล้วก็มาหาหมอสามเดือนครั้ง
ใช่ แต่พอเป็นการฟอกไตอะค่ะ
อ่า
สัปดาห์ละประมาณ สองถึงสาม ครั้งอะ
เปลี่ยนเลยนะฮะ
แล้วที่โรงพยาบาลยะลาไม่มีที่ฟอกไต
ครับ ครับ
เขาต้องนั่งรถไปถึงโรงพยาบาลที่ปัตตานี
อืม
โอ้โห เดือนหนึ่งในกี่ครั้งคุณ เพราะว่าสัปดาห์หนึ่งก็ สองสาม ครั้งแล้วนะคะ
ครับ
อ่ะ พอไปถามทางโรงพยาบาลล่าสุด นายแพทย์ประภัสติปยานนท์รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลศูนย์ยะลา ชี้แจงแบบนี้ค่ะ คนไข้รายนี้มารักษามารักษาตัวที่โรงพยาบาลยะลา ด้วยอาการปวดท้อง ซึ่งคนไข้รายนี้เป็นผู้ป่วยไตวายเรื้อรังอยู่แล้ว ปกติวิธีการฟอกไตเขาจะใช้วิธีการล้างไต หน้าท้องก็จะทำที่บ้าน ส่วนอาการปวดท้องของคนไข้ในคืนนั้นเนี่ยค่อนข้างก้ำกึ่ง
อืม
รองผอ.บอกแบบนี้ มันค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งกับโรคลำไส้ทะลุในช่องท้อง คุณหมอทำยังไงดีล่ะ คุณหมอก็เลยเลือกทางที่คิดว่ามันน่าจะปลอดภัยกับคนไข้มากที่สุด ก็เลยเลือกการใช้วิธีการผ่าตัดด่วน แต่สุดท้ายโรคมันไม่ตรงกับที่วินิจฉัย ก็มีการประสานงานติดต่อพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ป่วยรายนี้ เรื่องนี้ทางโรงพยาบาลก็จะนำมาปรับปรุงควบคู่กับการเยียวยาคนไข้ พร้อมกับขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางโรงพยาบาลจะนำมาปรับปรุงคนไข้ต่อไปในอนาคต แปลว่าต่อไปเนี่ยเรื่องของการวินิจฉัยเนี่ยจะรอบคอบแล้วก็จะดูให้ละเอียดมากกว่านี้นะคะ
ครับ
เอาฟังเสียงรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลศูนย์ยะลากันค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ ตัวคุณหมอเองทางทีมทางโรงพยาบาลนะครับ ก็รู้สึกเสียใจ แล้วก็คงต้องกล่าวคำว่าขอโทษนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์ทุกอย่างก็จะเป็น สิ่งที่ นำมาปรับปรุงนะครับสำหรับคนไข้ต่อๆไปในอนาคตนะครับ เราคงไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ อันดับแรกเนี่ยก็ต้องคุยเรื่องตัวโรคในการดูแลคนไข้ก่อนนะครับ เยียวยาส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็เราก็พยายามดูแลในระยะเบื้องต้นนะครับ นะครับระยะยาวต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับตัวคนไข้กับตัวแพทย์ผู้รักษา แล้วก็ในส่วนของญาติผู้มีคนดูแลนะครับ ว่ากระบวนการฟอกไตของคนไข้เนี่ยจะทำอย่างไรต่อไป
โรงพยาบาลก็จะเข้ามารับผิดชอบแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าพอไปถาม คนไข้ผู้ป่วยที่เป็นอดีตผู้อำนวยการอ่ะ
ครับ
เอ่อเขาบอกว่าคือจริงๆก็ไม่ได้ติดใจ การรักษาหรือว่าการวินิจฉัยผิดพลาดของหมอนะ เพราะว่าหมอก็มาขอโทษเรียบร้อยแล้วแหละ
ครับ อืม
แต่ติดใจโรงพยาบาล เพราะว่าพอสอบถามไปที่โรงพยาบาลว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้โรงพยาบาลจะรับผิดชอบอย่างไร ก่อนหน้านี้โรงพยาบาลบอกว่าก็ไปฟ้องเอาสิ
อืม
ไปฟ้องคุณหมอเออเขาก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะคือไปรักษาที่โรงพยาบาลมันเป็นความผิดพลาดการวินิจฉัยของคุณหมอก็จริงแต่ว่าโรงพยาบาลน่าจะรับผิดชอบอะไรเขาบ้างนะคะก็เลยไปโพสต์นั่นแหละก็กลายเป็นข่าวขึ้นมาแต่ว่าล่าสุดโรงพยาบาลก็เข้ามาช่วยดูแลแล้วนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลเพิ่มเติมด้วยเพราะว่า วินิจฉัยผิดชีวิตเปลี่ยนจริงคุณผู้ชมเพราะว่า
คืออย่างที่คุณหมอกล่าวเนี่ยถูกต้องเลยฮะ
อืม
ผมว่าไม่มีหมอคนไหนอยากวินิจฉัยพลาดหรอก
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าการวินิจฉัยพลาดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นนำไปสู่การรักษาพลาดอย่างเดียวนะครับผลกระทบก็มากมายอ่ะคนไข้ฟ้องร้องญาติคนไข้มาด่าถึงหน้าห้อง
อืม
หรือมันอาจจะเกิดความสูญเสียมากไปกว่านี้
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
มาตรการในการดูแลอย่างที่คุณอิฟบอกนี่แหละครับว่ายอมรับว่าอาจจะมีการวินิจฉัยผิดพลาดก็ต้องมีมาตรการที่เอามารองรับแล้วก็ดูแลว่าถ้าเกิดวินิจฉัยผิดพลาดรักษาพลาดไปแล้วจะช่วยเหลือเขาอย่างไร
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำทันทีทำให้มันพร้อม
ค่ะ
นะครับมี
คือไม่ต้องให้มีการเรียกร้องอะถึงจะมาช่วย
อ่าไม่ต้องให้มีการเรียกร้องไม่ต้องให้มีการมาฟ้องกันในโลกออนไลน์
ใช่ค่ะ เอาก็หวังว่าเคสนี้เนี่ยจะเป็นเคสสุดท้ายเรื่องความผิดพลาดของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ครับ คือให้กำลังใจคุณหมอนะครับเพราะว่าต้องย้ำเหมือนเดิมว่าไม่มีหมอคนไหนหรอกอยากวินิจฉัยพลาด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ